เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โบราณสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากร ร่วมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ชุดนุ่งโจงห่มสไบ ด้วยการถ่ายทำในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในพระนารายณ์ราชนิเวศ และโบราณสถานต่างๆรอบเมืองลพบุรี โดยในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี และนักท่องเที่ยวทุกท่าน ร่วมแต่งกาย นุ่งโจงห่มสไบ เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตั้งแต่บัดนี้ ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด